สวัสดีครับผมนูโนหนึ่ง
สวัสดีครับ
Indian พระราม 5ครับ
ผมซีดีแบงค์ฮะโน2นี่พระราม 5เหมือนกันครับ วันนี้เรามาทำอะไรที่พระราม 2
วันนี้เรามา unbox ครับหลังจากเปิดตัวไปแล้วเนาะ Sport Chief
ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาเทียบเท่ารถประกอบไทย
เรียกว่า
ออปชั่นให้มาเต็ม performance ที่ดีกว่า เราก็เลยคิดว่าเราต้องสั่งมารองรับลูกค้า
จำนวนมาก
ใช่ จะเป็นวาสนาผู้ใดหนอที่ได้ครอบครอง
อันนี้ ใช่
Sport Chief นะฮะ ปกติก็เราก็จะมาเป็นกล่องลังไม้แล้วก็จะมีเป็นผ้าใบปิดมาให้ ซึ่งเนี่ยผมได้สัมปทานแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปทำกระเป๋า ใครอยากได้กระเป๋าก็ทักหาผมนะ
ได้เราขายนะฮะ
เราขายเราไม่ได้แบบเราทักมาเราต้องนี่
เป็นผ้าใบอเมริกานะเนี่ย
ใช่ในกลิ่นเบอร์เกอร์อยู่เลย
โอ้ไม่ได้แล้วกระเป๋าอันนี้
ไม่ได้กระเป๋าขาดแล้วเอาลงงัดจับหน่อยครับ และนี่คือ Master Art นะฮะ ที่มาของสีระดับโลก
ใช่
<laughs> อย่างนี้เลย
มาดูคันแรกเลยดีกว่าพี่แบงค์ว่าได้สีอะไรมาเนาะ
นี่เลยโอ้โหลำด้าน Black Smoke ก็ให้ดูกันอีกครั้งนะฮะ
Black Smoke
ว่าเวลาส่งมาจะเป็นไงคือเราก็จะมีรัดกับเฟรมมาแบบเรียบร้อยเลย ก็จะมีเป็นสายรัด
คันนี้น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะ
แล้ว ใช่ใช่
ที่เปิดตัวก็จะเป็นสีดำเนาะ
ใช่คือรถ demo เราเองก็เป็นสีดำไปลองได้
ใช่ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะสิ่งที่จะได้รับคือเนี่ยอย่างที่เห็นเลยมันแตกต่างจากชีฟเดิมมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อแม็ก upside down หน้าโบคู่หน้าดิสคู่นะฮะด้านหลังคือจะได้โช้ค Fox มาเลยนะฮะขนาด14 นิ้วเลยนะพูดถึงบอกเลยก็ทรงซิ่งมาเลยนะ
ใช่เบาะก็จะเป็นเบาะอีกทรงเป็นทรงของ Sport Chief เลย แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ลืมมันได้เลยคือ fairing หน้า ซึ่งจริงอันนี้ก็มีแยกนะ แยกขายสามารถสั่งกับเราได้
ใช่ จริงๆแล้วอันนี้ขอคุยหน่อยเราเป็นสายแต่งเนี่ยแล้วแอบเห็นว่าจริงๆเนี้ยอันนี้มันไซส์มาตรฐานนะมันมีแบบชิวแบบยกขึ้นสูงอีกนะ
ใช่ของโรงงานเลยของ Indian เลยออกจาก
ใช่ใช่ก็เป็นของเดิมแหละแต่มันจะมี3ไซส์ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมแอบไปดูมา
แล้วพอผมใส่ชิลสูงแล้วผมอยากได้แฮนด์สูงมีป่ะ
เอ้ามีครับ riser ยกสูงขึ้นมาอีกก็มีเป็น10 นิ้ว
ก็คือเปลี่ยนแค่ตรงกลางแล้วก็ใส่กลับเข้าไปแทบไม่ต้องแปลงอะไรเลย
จบเลย ที่ต้องเปลี่ยนเลยถ้าอยากจะซิ่งจริงๆคือมีแค่ท่อนะถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยคือทรงมันซิ่งมาแล้วนะ
ใช่ เอาง่ายๆอย่างสีดำเนี่ยราคาเปิดตัวเท่าไหร่นะ
1.19 ล้านนะฮะราคาน่ารักมาก
โหเอาตังค์ไปเติมใส่ท่อได้ยังเหลือเลยยังเหลือเลย
ใช่ไหม เรามี
เรามีแพ็คพิเศษด้วยนั่นก็คือ Sport Chief Plus เอาง่ายๆคือ stage หนึ่งจาก Indian Motorcycle Thailand คือคุณมาปุ๊บจ่ายราคานี้ปุ๊บท่อกองกล่องเสร็จปุ๊บออกจาก
stage หนึ่งไมล์เลยได้เลย
ไปเลยออกเสร็จหนึ่งออกจาก Factory ของเราเลยฟังราคารู้สึกตกใจแบบว่าเอาจริงไปซื้อเองก็ไม่ได้ราคาเนี้ย
ใช่
และนี่คือสีดำผ่านไป
โอเคต่อเลยครับคันไหนดีครับคันนี้
ต่อไป หันขวา
และนี่ก็คือ
เสียงของเด็กวัด
แข็งแรงกว่าพวกมึงเอาเหล็กงัด
เอาเด็กงัดไม่ใช่และนี่คือ Indian Sport Chief นะครับกับสี Stealth Grey สีเนี้ย มักจะอยู่ในรถระดับพรีเมียมและซุปเปอร์คาร์เอาง่ายๆ Nismo R35 ก็ใช้สี Stealth Grey นะฮะเนี่ยนี่คือสี Stealth Grey เหมาะกับเรานะเนี่ย
ทรงซิ่งอ่ะ bad bad หน่อย
หมายถึงรถ bad bad
พี่อ่ะ
อ้าวไหนโยนมาทางผมอีกแล้ว <laughs> เจ้าตัวเนี้ยเพิ่ม ราคาสีไปอีกประมาณกี่บาทแล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
เอางี้ดีกว่าผมบอกราคาเลยถ้าเป็นสี Stealth Grey เนี่ยจะขายอยู่ที่ 1,235,000 บาทครับ
ก็เพิ่มมาอีกนิดนึง
นิดนึงได้สีพิเศษเป็นสีที่พี่บอกว่าคือถ้าเป็นรถสีเทาแลมโบเนี่ย
ระดับพรีเมียม
ระดับพรีเมียมจะเป็นสีนี้หมด
ใช่เอา ง่ายๆก็อาจจะเป็นเคยได้ยินพวกเทาแลมโบนะเทาปอร์เช่
อ่า
เท่าที่ไปลองขี่มาแล้ว คือเห็นหลุมไม่ได้เลยลูดทุกหลุมช่วงล่างดีมาก
คือไม่ได้บอกว่าตัว Chief ตัวเดิมๆไม่ดีแต่อันเนี้ยมัน advance ไปอีกมันจะช่วงล่างมันจะแบบ perfect กว่านั้นอีกนะ
ผมว่ามันคือช่วงล่างระดับพรีเมียมเลยอย่างเช่นชุดหน้าเนี่ยก็คายาบ้านะ
ใช่
KYB 43 มิล
ใช่เอาง่ายๆก็อารมณ์ช่วงล่างเนี่ยก็คือ Challenger เลย
ใช่คือ
นะมันคือตัว Heavyweight ได้เลยนะ
Position เมื่อท่านั่งมาแล้วเนี่ยรถจะรู้สึกทัศนวิสัยดีขึ้น
ครับ
ผมจะรู้สึกว่ามันสูงกว่าพวก Chief ปกติในระดับหนึ่ง
นิดนึง
นิดนึงแล้วก็ด้วย riser แฮนด์อะไรอย่างเงี้ยพอดีกับไซส์คนไทย
ใช่
แบบ
ไม่ก้มไปไม่เงยไป
ผมเอาไปลองขี่อะลองให้แบบน้องสูงสักประมาณ160 164เนี่ยโอ้บอกสบายเลยขี่ได้
อืม
ไม่ได้รู้สึกสูงไปรถไม่หนัก ก็ยังไงอยากให้มาลองจริงครับตอนนี้รถเราเปิดให้ลองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
ใช่มีรถ demo แล้วเนาะ
อยากเป็นเจ้าของ Sport Chief คันหนึ่งเนี่ยต้องจองเท่าไหร่แล้วต้องมีอะไรบ้าง
Sport Chief ผมขอจองสัก30,000อะ ได้เลยรถมีพร้อมส่งมอบนะบอกเลยครับรถมีพร้อมส่งมอบแต่ว่าจำนวนจำกัดนะตอนนี้
ใช่ ใช่ คืออันนี้เป็นราคาพิเศษล็อตแรกนะซึ่ง
ใช่ คือ
ผมจะบอกว่าไม่มีราคาถูกกว่านี้แล้ว
เอาง่ายๆอย่าเล็งนาน
อย่าเล็งนานเอาไปขี่เลย
มาได้ยิงได้เลยอย่าเล็งนาน
ใช่เพราะเดี๋ยวแบบคนอื่นไปขี่แล้วอุ้ยดีดีพอมาแบบอยากได้แล้วรอรถผมแบบ
ใช่อันนี้ราคาที่บอกไปทั้งสองสีเนี่ยมันเป็นแค่ล็อตแรกเท่านั้นนะ
กลัวแบบ ใช่นี่คือราคาดีที่สุดตั้งแต่ทำมาเลยบอกง่ายๆโอ้โห
1.19 ล้าน รถเมกานะครับรถนำเข้า
ราคาเทียบเท่ารถประกอบไทยว่าง่ายๆใครหนอจะเป็นเจ้าของและเป็น
ใช่ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนา <laughs> เป็นวาสนาผู้ใดหนอไปดูอีกอะ
ไปข้างหลังเลยนะ
ที่สมมติอยากจะมาเปิดกล่องกับเราเนี่ยบอกได้นะเดี๋ยวแบบเราเรียนเชิญมาเลย
อ๋อมาเปิดพร้อมเรา
ผม มาเปิดพร้อมเราผมว่ามันรู้สึกแบบพรีเมียมมากๆในการแบบมาเปิดรถอ่ะมันเหมือนแบบเรามา ให้กำเนิดเขาตั้งแต่
วันคลอด
วันคลอด โอเค
รถเมกานะแต่อากาศเนี่ยบางนาชัดๆ
รถ
อันนี้ก็เป็นอีกคันเนาะเป็นสี Stealth Grey
Stealth Grey นะล็อตแรกเนี่ยเราจะมีเป็นสี Stealth Grey แล้วก็สี Black Smoke
ครับ
มาให้ชมล็อตแรกแล้วก็ในปีถัดไปสีก็จะมีเพิ่มเติมมากขึ้น
จริงๆแล้วอ่ะเราโชคดีนะที่เมืองนอกเขาหากันนะสี Stealth Grey เพราะมันเป็นสีที่คนเขาเล่นกันแต่เรากลับได้เนี่ยที่เห็นอยู่ที่เปิดตอนนี้2
ใช่
คันแล้วนะ
ใช่ Stealth Grey สวยมากตัวจริงสวยมากอยากให้แบบมาเห็นตัวจริง
ใช่เป็นสี Stealth Grey เนาะมาเปิดคันสุดท้ายเลยในล็อตนี้มีจำนวนจำกัดจริงๆในล็อตแรกราคานี้นี่ผมมีข้อเสนอพิเศษด้วยนะพี่แบงค์
เราเปิดให้ชมเราเปิดให้ชม ยังไงครับพี่หนู
สมมติคุณเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเนี่ยมาซื้อทีเดียว4 คันเฮ้ยแก๊งผมอยากขี่4 คนเลยอ่ะผมให้ราคาพิเศษได้นะแบบไม่ผมมีอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้ได้บ้างนะ
บ้านะ โหยมาเลยแก๊งไหนขับ MC ไหนนะครับสนใจทักมาเลย ล็อตแรกสุดท้ายเป็นสีอะไรหนอ
สุดท้าย
อ้าวโห
ก็เป็น Stealth Grey
Stealth Grey
ว่ามาอยู่ที่ไทยเยอะเหมือนกันนะบอกให้สีนี้
เอาจริงนะ
ที่เห็นแล้วก็มี4ละ 3-4 คันละ
ใจอยากเห็นเอาไปแบบ feel ใส่คาร์บอนแน่นๆ
เนาะแต่งซิ่ง
ซิ่งซิ่งแต่งน็อตซิ่งสายซิ่งแบบหู คือตั้งแต่ไปลองอ่ะแล้วลองกดสปอร์ตอ่ะกดได้ประมาณแป๊บหนึ่ง กลัว แรงเกิน <laughs> คือช่วงล่างมันยิ่งดีทำให้เราขี่เร็วขึ้น
เราขี่ง่ายไม่รู้สึกว่ามันกระด้าง
ใช่สำหรับคนที่ชอบแบบสาย performance เนี่ยแล้วช่วงนี้รถกระแสรถซิ่งV-twin ซิ่งเนี่ยมาแรงมาก
ก็บอกให้ว่าจัดโปรนั้นไปลงแข่งได้เลยนะโปรที่เราให้เป็น stage หนึ่งอ่ะ
ก็ซื้อมาซื้อ
เพราะรถเดิมๆอยู่แล้วกดทีอ่ะเกือบ200 200 กว่านะผมเคยลองมาแล้วนะเดิมๆอ่ะ
นั่นคือ Chief ปกติ Chief ปกติที่ยังไม่ได้ทำช่วงล่างนะจากพอมาเป็น
ใช่ ใช่
Sport Chief ช่วงล่างดีขึ้นเยอะ lean
อารมณ์ง่ายๆเหมือนคนขับรถแบบรถหรูอ่ะ
premium supercar
แบบฟู่หายไปเลย
option ที่ให้มาเกินราคาที่ตั้งไปเยอะมากคือ่ถ้าราคาอันเนี้ยเอาจริงบางอย่างยังไม่ได้เลยต้องไปใส่เพิ่มอันนี้คือให้มา
ใช ใช่เนี่ยลองดูกันเล่นๆเนี่ยกับราคาที่ให้ไปนะข้างทั้งไหนข้างหน้ายันข้างหลังเลยมาดูกันดีกว่าว่าแม่งได้อะไรบ้าง
ไม่ใช่แค่ปั๊มคู่นะให้จานมาด้วยนะ
จานก็ Brembo นะฮะจาน
ใช่
Brembo คู่ disc Brembo คู่
แล้วถ้าใครอยากครบสูตร performance อยากใส่เป็นก้านเบรกก้านคลัตช์ Brembo ก็ใส่ได้เหมือนกัน
มีหมด จานโบ Beringer ได้หมด
ยังไงก็ฝากนะฮะติดตามเพจ Indian Motorcycle TH นะฮะโดยเราเนี่ยเรามีโชว์รูมกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะตอนนี้ 2สาขาแล้วก็กำลังจะมีเปิดเพิ่มในปีหน้าเร็วๆนี้เร็วๆนี้เริ่มต้นปีหน้าเป็นต้นไปก็คือเราตั้งใจที่จะนำแบรนด์
ใช่ครับ ครับ มี เร็วๆนี้เร็วๆนี้ดีกว่า ครับ
First America Motorcycle เข้ามาแล้วก็ทำให้มาคือเหมือนแบบให้ลูกค้าได้ใช้รถดีๆนะฮะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ
ใช่
Indian Motorcycle TH นะฮะ โดยของเราจะมีอยู่ที่พระราม 5 แล้วก็พระราม 2สำหรับใครที่ใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่นั่นได้เลยพี่นูฝากหน่อยพี่นูมีเพจอะไรบ้างแล้วก็ช่องทางติดต่อพี่นู
พระรามสอง ก็ฝาก เพจผมด้วยนะครับเพจ Indian Motorcycle พระราม 5 Sale by นูนะฮะ
ก็จะมีคอนเทนต์มีข้อมูลรถมีภาพสวยๆ
อะไรต่างๆ
ให้ทุกคนได้ชมนะฮะ
โปรโมชั่นเด็ดๆหรือว่าดิวส่วนตัวมาเลย
ดิวส่วนตัวไม่เคยคิดอะไรดีได้เลย
เรื่องรถเรื่องรถ
อ๋อโอเคโอเคก็ไงฝากไว้ด้วยครับผมซิตี้แบงค์นะฮะแล้วก็พี่นูขอกราบเรียนและลาไปณที่นี้ครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ